พบกับผม Toze Channel อีกครั้งนึงนะครับกับไทยแลนด์แบ็คที่สุกิจตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเชียงรายครับ วัดเชียงรายแต่อยู่จังหวัดลำปางครับผม วัดตัวนี้คือเมื่อก่อนเขาจะเป็นตำแหน่งของบ้านเชียงราย เขาเลยมีชื่อว่าวัดเชียงรายนะครับ และเดี๋ยวนี้ก็มีรูปภาพแล้วด้วย นะตรงนี้ก็คือหอสิงห์ข่วงวัดเชียงรายนะครับแล้วก็มีรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะครับโอเค เมื่อกี้รถถอยพอดีเลยใช่ไหม แม่นมากๆโอเคเดี๋ยวไปด้านนี้เองครับ อยู่ข้างนอกได้ไม่ได้ครับร้อน ร้อนขนาดเลยเจ้า ไม่ครับผม ก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งครับที่ถ้ามาลำปางก็ ต้องมากิน คือได้นะครับต้องมากินให้ได้คือข้าวมันไก่ห้าแยกครับผม ป้ายนี้ยังอยู่ ใช่ อาจจะเมื่อก่อนจะเป็นรอยแตกกันแต่ตอนนี้ทำใหม่แล้วนะครับ สวยกว่าเดิมอีก แล้วถ้าคุณลูกค้าจะมาทานที่นี่อย่าลืมครับอย่ามาวันพุธถ้าอมรินทร์เขาบอกอย่ามาวันจันทร์แต่ว่าร้านนี้ อย่ามาวันพุธครับผมเพราะว่าปิดนะครับ <coughs> นี่ครับมีรูป สถานีรถไฟนครลำปาง รูปพระธาตุลำปางหลวง นะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงข้าวมันไก่ห้าแยกไม่กินข้าวมันไก่มันก็ไม่ได้นะครับวันนี้ดีเลยข้าวมันไก่กับหมูอมใช่ไหมยิงก่อนยิงไก่ทอด ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็ถ้าจะกินด้วย มือเปล่าก็กระไรอยู่ นะ ช้อนอยู่แล้วล่ะครับ ซ่อมอยู่แล้วล่ะครับ ใช้แป๊บนึงครับใช้เวลานิดนึง ขอหยิบก่อน อันนี้ก็ได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะโอเค มานะครับ ข้าวมันไก่ห้าแยก หอนาฬิกาครับ ใช่ครับ อันนี้ผมเลือกส่วนสะโพกมานะ เพราะปกติผมกินไก่ชอบเลือกส่วนสะโพก แน่นมากๆแต่ว่ามันต้องใส่ซีอิ๊วดำหรือ ซีอิ๊วขาว ใส่สักนิดนึงครับ นี่ครับ โห มันใส่ซีอิ๊วดำนะ โหเด็ดดวงขนาดไหน ทุกคน รู้จักร้านนี้ได้เพราะใคร รู้จักร้านนี้ได้เพราะว่า มีนิกกี้กับวาน ใช่ วานธนกิจนี่แหละนะครับ น้ำซุปนะ โอ้โหอร่อย อร่อย โอเค แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับอีกแบบหนึ่งนะ เป็นยังไงนะครับมาดูกัน โอ้โหเน้นๆซีอิ๊วขาว อร่อย นวล บอกเลยกินทุกแบบเลยกินแบบเปล่าๆกินแบบ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเลือกหมดเลยนะครับ ไม่หาไม่ยากครับอยู่ ห้าแยกหอนาฬิกาและใกล้ๆกับวัดเชียงรายไม่งั้นผมไม่เริ่มที่วัดเชียงรายก่อนเพราะว่า จะได้หาง่ายๆจะได้รู้ว่าอ๋อเริ่มที่วัดเชียงรายนะแล้วต่อมาหรือถ้าหอนาฬิกาวันนี้ก็อยู่ใกล้สองสถานที่สำคัญใน นครลำปางนะครับ อย่าลืมมาแวะรับประทานที่นี่กันได้นะครับอยู่ทุกวันพุธครับอย่าลืม นะครับโอเค นะครับ